สามเดือนต่อมาเรื่องแดงทำเอาช็อกกันทั้งหมู่บ้าน เมื่อเมียเดินทางไปทำงานไกลถึงสามเดือน ลูกเขยหนุ่มกลับเผลอไปรักกับแม่ยายของตัวเอง ความสัมพันธ์ต้องห้ามที่เริ่มจากความเหงากลับกลายเป็นไฟรักที่ยากจะดับสายลมยามค่ำพัดแผ่วผ่านใบกล้วย กลิ่นดินหลังฝนตกอบอวลในอากาศ แสงไฟจากหลอดเล็กหน้าบ้านส่องสลัว แม่สายดาวนั่งพัดตัวเองเบาๆบนเก้าอี้ไม้ เสียงจักจั่นร้องดังระงมทั่วสวน ลูกเขยหนุ่มต้นยืนมองจากมุมครัว เหงื่อเกาะที่ขมับแม้ยามลมเย็น หัวใจเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ ตั้งแต่เมียของเขาแอนเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ความเงียบในบ้านกลับแผ่คลุม มีเพียงเสียงหัวเราะอ่อนหวานของแม่ยาย ที่ปลุกให้หัวใจของเขาสั่นไหว คืนหนึ่งแม่สายดาวเดินออกมาจากห้องอาบน้ำ ผมเปียกแนบต้นคอ ผ้าขาวบางคลุมกายจนเห็นแสงเงาเรือนร่าง ต้นกลืนน้ำลายอย่างไม่รู้ตัว แม่ยายเงยหน้าขึ้นสบตาเขา รอยยิ้มบางๆทำให้บรรยากาศในบ้านร้อนระอุ กลิ่นสบู่ผสมกลิ่นดอกมะลิอบอวล เสียงหัวใจทั้งคู่ดังแข่งกับเสียงฝน แสงฟ้าแลบสะท้อนผ่านหน้าต่าง มือของต้นแตะที่แขนแม่สายดาว ผิวอุ่นนุ่มทำให้เขาแทบหยุดหายใจ เธอไม่ถอยหนีมีเพียงแววตาที่บอกว่าไม่ควรแต่ไม่อาจต้าน เวลาผ่านไปคืนแล้วคืนเล่า จากความบังเอิญกลายเป็นความลับ เสียงประตูห้องแม่ยายเปิดในยามดึก เสียงลมหายใจสองจังหวะประสานกัน สามเดือนผ่านไป หมู่บ้านเล็กเริ่มมีข่าวลือ แม่สายดาวดูอิ่มเอิบมีรอยยิ้มประหลาด ขณะเดียวกันต้นเริ่มเลี่ยงสายตาคนในตลาด จนวันที่แอนกลับมา รอยยิ้มของเธอหายไปในพริบตา เมื่อเห็นสิ่งหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะกลางบ้าน ภาพถ่ายใบหนึ่งที่ไม่มีใครบอกได้ว่าใครเป็นคนถ่ายแอนยืนนิ่งมือสั่นเล็กน้อย สายตาจับจ้องภาพถ่ายที่วางอยู่ตรงหน้า ในภาพคือแม่สายดาวกับต้น นั่งใกล้กันเกินกว่าจะเรียกว่าบังเอิญ เสียงนกร้องจากสวนหลังบ้านเบาๆแต่ในหัวของเธอมีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรง ต้นพยายามเอ่ยปากพูด แต่คำพูดกลับติดอยู่ที่ลำคอ แม่สายดาวมองลูกสาว น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาอ่อนล้า เธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะจบ แต่หัวใจกลับไม่ยอมให้ตัดขาด ยามบ่ายนั้นแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีครีม เงาของต้นและแม่ยายทาบบนพื้นไม้ ความอบอุ่นที่เคยแอบซ่อนไว้ ตอนนี้กลายเป็นความจริงที่ไม่มีทางซ่อน แอนเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยแผ่วในอากาศ ต้นหลุบตาลงไม่กล้ามองศพ แต่แม่สายดาวกลับเดินเข้ามากอดลูกสาวแน่น แม่ขอโทษเสียงสั่นเครือ แอนน้ำตาไหลแต่ไม่ถอยหนี เธอรู้ดีว่าความรักบางครั้งก็เกิดขึ้นในเวลาผิด แต่หัวใจมนุษย์ไม่เคยอยู่ในกรอบของเหตุผล ต้นเงยหน้าขึ้นมองทั้งสองคน ลมหายใจหนักอึ้งเต็มอก เขารู้ว่าไม่มีใครผิดไปทั้งหมด เพราะทุกสัมผัสที่เคยเกิดมันเต็มไปด้วยความรู้สึกจริง หลังฝนตกในเย็นวันนั้น กลิ่นดอกมะลิหอมฟุ้งทั่วบ้าน ทั้งสามคนต่างนั่งเงียบ มองหยดน้ำที่เกาะบนกระจกหน้าต่าง แม่สายดาวหันมามองต้น สายตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยคำลา ต้นเรื่องของเรามันสวยงามแต่คงต้องจบไว้ตรงนี้ เขาพยักหน้าช้าๆมือยังคงสั่นเมื่อเธอแตะหลังมือเขาเบาๆสัมผัสนั้นอบอุ่นแต่แฝงด้วยรสขมในใจ แอนมองทั้งคู่น้ำตาไหลแต่แฝงด้วยความเข้าใจ เธอรู้ว่าในความเจ็บยังมีความรักซ่อนอยู่ ความรักที่ไม่อาจครอบครองแต่ไม่เคยหลอกลวง ค่ำคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงบนสวนกล้วย เสียงลมพัดใบไม้ไหวดังเหมือนเสียงลมหายใจของอดีต แม่สายดาวเดินเข้าห้องเงียบๆต้นยังคงยืนมองจากระเบียง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความทรงจำ ความรู้สึกที่หวานปนเศร้า และแสงจันทร์ก็เหมือนย้ำเตือนว่า ความรักบางครั้งไม่จำเป็นต้องครอบครอง เพียงแค่เคยมีอยู่ก็เพียงพอแล้วรุ่งเช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดอ่อนส่องลอดม่านบางๆเข้ามาในห้อง กลิ่นกาแฟบอลทั่วครัว ต้นกำลังชงกาแฟให้แอนเหมือนเมื่อก่อน เธอเดินออกมาจากห้องด้วยรอยยิ้มบางๆแม้ยังมีความเศร้าหลงเหลือในดวงตา แต่เสียงทักทายเบาๆของเขา ทำให้บรรยากาศเริ่มกลับมานุ่มนวลอีกครั้ง กาแฟแก้วเดิมนะเขาพูดเสียงเบา แอนพยักหน้าช้าๆก่อนยกแก้วขึ้นจิบ รสขมปนหวานที่ปลายลิ้น เหมือนเตือนใจว่าความรักยังไม่จางหาย แม่สายดาวเดินเข้ามาในครัว ผ้าพันคอสีอ่อนพาดบ่า เธอส่งยิ้มอบอุ่นให้ทั้งคู่ แม้ในใจยังสั่นแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความสงบ แม่ว่าจะไปเยี่ยมน้องสาวที่ต่างจังหวัดสักพักเธอกล่าวเบาๆต้นเงยหน้ามอง หัวใจเต้นช้าแต่แน่นในอก เขารู้ว่านี่คือการจากลาอย่างอ่อนโยน แอนมองแม่น้ำตาเริ่มเอ่อ เธอจับมือแม่ไว้แน่น หนูรักแม่นะไม่ว่าอะไรก็ตาม แม่สายดาวกอดลูกสาวไว้แน่น กลิ่นแป้งหอมละมุนชวนให้นึกถึงวัยเด็ก แม่ก็รักลูกที่สุดเธอพูดพลางยิ้ม อย่าปล่อยให้หัวใจของใครต้องเจ็บอีกเลยนะลูก บ่ายนั้นแม่สายดาวออกเดินทาง ต้นยืนมองจากหน้าบ้าน แสงแดดยามเย็นกระทบผิวของเธอจนเป็นประกาย ทุกก้าวที่เธอเดินออกไปเหมือนพาอารมณ์หายใจของเขาไปด้วย หลายวันผ่านไป บ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความรู้สึกอบอุ่นยังคงลอยอยู่ในอากาศ รอยยิ้มของแอนเริ่มกลับมา เธอเริ่มหัวเราะกับเขาอีกครั้ง คืนหนึ่งทั้งสองนั่งมองพระจันทร์บนระเบียง แสงสีเงินทาบใบหน้าเธอ ต้นเอื้อมมือไปแตะมือเธอเบาๆขอโอกาสให้ผมเริ่มใหม่ได้ไหม แอนหันมามอง แววตาเธอมีทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม ถ้าเรายังรักกันจริงเราก็เริ่มใหม่ได้เสมอ เสียงลมพัดแผ่วผ่านต้นมะลิข้างระเบียง กลิ่นหอมอบอวลทั่วบรรยากาศ ต้นค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้ แสงจันทร์เป็นพยานให้กับรอยจูบอ่อนโยนนั้น ทุกสิ่งรอบตัวนิ่งสงบ เสียงหัวใจเต้นประสานกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะทั้งคู่เลือกจะให้อภัย ลมยามค่ำพัดผ่าน พาเอากลิ่นมะลิหอมฟุ้งไปทั่วหมู่บ้าน และในความเงียบนั้น เสียงหัวใจสองดวงยังคงเต้นอยู่ในจังหวะเดียวกัน หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนเริ่มกลับมาอีกครั้ง สายฝนตกพรำเบาๆเคล้ากลิ่นดินหอมอบอวล ต้นกับแอนยืนมองสายฝนจากระเบียงบ้าน เธอเอนศีรษะพิงบ่าของเขา ความอบอุ่นแผ่วเบาแทรกเข้ามาในใจ เสียงฝนกระทบหลังคาเหมือนดนตรีที่เล่นช้าๆ ทำให้หัวใจทั้งสองเต้นไปในจังหวะเดียวกัน ในวันนั้นเอง บุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายฉบับหนึ่ง กระดาษสีครีมเรียบๆมีลายมือที่คุ้นตา จากแม่สายดาว แอนเปิดอ่านช้าๆ ตัวอักษรของแม่เขียนเรียงอย่างประณีต ถ้อยคำอ่อนโยนแผ่วเหมือนลมพัดผ่านสวนมะลิ แม่อยู่ดีมีความสุขกับสวนเล็กๆข้างบ้านน้องสาว ทุกเช้าแม่ปลูกมะลิแล้วนึกถึงพวกเจ้าทั้งสอง แม่ดีใจที่รู้ว่าพวกเจ้าให้อภัยกัน เพราะสุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงคือการให้อภัย และการยอมรับหัวใจของกันและกัน น้ำตาของแอนเอ่อขึ้นทันที ต้นเดินเข้ามาโอบเธอไว้แน่น กลิ่นฝนผสมกลิ่นผมของเธอทำให้หัวใจเขาเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความหวั่นไหวเหมือนวันก่อน เป็นเพราะความรักที่มั่นคงและอบอุ่น วันต่อมาพวกเขาตัดสินใจเดินทางไปหาคุณแม่ ถนนลูกรังทอดยาวผ่านทุ่งข้าวสีเขียว สายลมพัดกลิ่นดอกหญ้าเข้ามาในรถ แอนยิ้มขณะมองท้องฟ้า ฉันคิดถึงแม่ ต้นจับมือเธอไว้แน่น แม่ต้องดีใจแน่ที่เห็นเรามาด้วยกัน เมื่อถึงบ้านไม้หลังเล็กกลางสวน แม่สายดาวยืนรออยู่หน้าบ้าน ใบหน้าเธอยังคงเปื้อนยิ้ม แสงแดดตกกระทบเส้นผมสีเงินของเธออย่างนุ่มนวล แอนวิ่งเข้าไปกอดแม่แน่น แม่ผมกับแอนเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน แม่สายดาวหัวเราะเบาๆ แม่รู้แม่เห็นแววตาพวกเจ้าก็เข้าใจแล้ว ต้นก้มลงกราบแม่ด้วยความเคารพ เธอลูบศีรษะเขาเบาๆ ลูกเขยของแม่ขอให้รักลูกสาวแม่ให้มากกว่าที่เคยนะ บ่ายนั้นแสงแดดลอดผ่านใบไม้ กลิ่นมะลิหอมฟุ้งทั่วสวน ทั้งสามคนช่วยกันปลูกต้นมะลิลงในแปลงเล็กๆต้นยิ้มขณะมองมือของแอนที่เต็มไปด้วยดิน แม่สายดาวพูดขึ้นเบาๆมะลิจะบานทุกครั้งที่ฝนตก เหมือนหัวใจของพวกเจ้าที่จะบานอีกครั้งเมื่อให้อภัยกัน แอนเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเธอเปล่งประกายใต้แสงเย็น ต้นโน้มตัวเข้าใกล้ ริมฝีปากสัมผัสกันอย่างแผ่วเบา แม่สายดาวยืนมองด้วยแววตาอบอุ่น เสียงหัวเราะของเธอดังเบาๆท่ามกลางสายลม และกลิ่นมะลิที่หอมกรุ่น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่จางหาย ในยามเย็นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทอง ฝนโปรยลงมาเบาๆอีกครั้ง ต้นแอนและแม่สายดาวนั่งใต้ชายคา หัวเราะพูดคุยและยิ้มให้กัน ไม่มีความลับอีกต่อไป มีเพียงความรักความเข้าใจ และความผูกพันที่อบอุ่น เหมือนสายฝนที่รดต้นมะลิให้บานอยู่เสมอหลายปีผ่านไป สวนมะลิหน้าบ้านกลายเป็นสีขาวสะพรั่ง กลิ่นหอมละมุนลอยไปทั่วลมยามเช้า เสียงนกร้องขับกล่อมให้เช้าวันนั้นดูอบอุ่นกว่าทุกวัน ต้นกับแอนนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ถ้วยกาแฟสองใบวางอยู่ข้างกัน เธอยิ้มขณะมองผีเสื้อตัวเล็กบินวนรอบดอกมะลิ สายตาเขาจับจ้องที่ใบหน้าเธออย่างเงียบงัน เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินแอนพูดเบาๆเร็วแต่สวยงามต้นตอบพร้อมยิ้มอ่อนโยน เขายื่นมือไปจับมือเธอไว้ สัมผัสนั้นยังอบอุ่นเหมือนวันแรกที่ได้รู้จัก เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางเดิน แม่สายดาวเดินถือกระเช้ามะลิสด ผ้าพันคอสีชมพูอ่อนพาดบ่า เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนมะลิปีนี้บานดีกว่าทุกปีเลยนะลูก แอนลุกขึ้นรับกระเช้าจากแม่ แม่ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย แม่หัวเราะเบาๆก็เพราะอยู่ท่ามกลางคนที่รักนี่แหละ ลมเย็นพัดผ่านพอดี กลีบดอกมะลิปลิวลอยในอากาศ บางดอกตกลงบนตักของต้น เขาเงยหน้าขึ้นมองแม่สายดาวด้วยรอยยิ้มอ่อนน้อม แม่สายดาวมองเขาแววตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ แม่ดีใจนะที่วันนั้นพวกเจ้าเลือกที่จะให้อภัย ต้นพยักหน้า ผมก็ขอบคุณแม่ที่สอนให้ผมรู้ว่ารักแท้ไม่ใช่แค่การครอบครองแต่คือการดูแลด้วยหัวใจ บ่ายนั้นแดดอบอุ่นแต่ไม่ร้อนแรง แม่สายดาวนั่งร้อยมาลัยมะลิอยู่หน้าชานบ้าน ต้นนั่งข้างๆช่วยส่งดอกมะลิให้ทีละดอก แอนนั่งยิ้มอยู่ไม่ไกลมองทั้งสองด้วยสายตาอ่อนโยน กลิ่นมะลิหอมเหมือนกลิ่นของวันเก่าๆเลยนะแอนพูด แม่สายดาวหัวเราะเบาๆเพราะความรักของพวกเจ้ามันไม่เคยจางต่างหาก เสียงหัวเราะของทั้งสามคนประสานกัน สายลมพัดกลีบมะลิให้ลอยฟุ้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบ ยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินช้าๆหลังแนวภูเขา แสงสีทองส่องกระทบสวนมะลิระยิบระยับ ต้นโอบไหล่แอนไว้แน่น แม่สายดาวยืนมองอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มของเธอเปี่ยมด้วยความสุขที่แท้จริง เธอพูดเบาๆราวกับฝากถ้อยคำไว้กับลม ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่เติบโตไปพร้อมความเข้าใจ ก็เพียงพอให้หัวใจมีความสุขได้ตลอดกาล แอนเอนศีรษะลงบนบ่าของต้น แสงสุดท้ายของวันส่องใบหน้าทั้งคู่ ดอกมะลิยังคงบานอยู่ทั่วสวน และกลิ่นของมันยังคงอบอวลอยู่ในหัวใจของทุกคนไม่เสื่อมคลาย หลายเดือนต่อมา เช้าในหมู่บ้านเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของมะลิ เสียงนกร้องปนกับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่น ป้ายไม้เล็กๆหน้าบ้านเขียนว่า บ้านมะลิรัก ร้านเล็กๆของต้นกับแอนเปิดแล้วในวันนั้น กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยออกมาจากในครัว โต๊ะไม้เรียงอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ มีดอกมะลิวางในแจกันเล็กๆทุกโต๊ะ แม่สายดาวนั่งอยู่ตรงมุมหน้าร้าน สวมผ้าพันคอผืนเดิมยิ้มมองลูกทั้งสอง เธอช่วยร้อยมาลัยวางขายที่เคาน์เตอร์ และทุกครั้งที่มีลมพัดผ่านกลิ่นหอมของดอกมะลิก็ลอยอบอวลไปทั่ว ลูกค้าหลายคนเข้ามาไม่ใช่เพราะกาแฟเท่านั้น แต่เพราะบรรยากาศอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากหัวใจของเจ้าของร้าน ต้นเสิร์ฟกาแฟด้วยรอยยิ้ม แอนส่งมาลัยให้เด็กๆที่มาช่วยแม่ซื้อของ แม่สายดาวหัวเราะเสียงใส เห็นไหมความรักมันต่อยอดได้เสมอ ยามบ่ายแสงแดดส่องลอดผ่านต้นไม้ กลีบมะลิลอยลงมาบนโต๊ะที่ทั้งสามคนนั่งด้วยกัน ต้นมองแอนอย่างอ่อนโยน เรามาไกลกันมากเลยนะ แอนยิ้มดวงตาเป็นประกาย ทุกสิ่งที่เคยผ่านมันทำให้เรารักกันมากขึ้น แม่สายดาววางมือบนมือของทั้งคู่ แม่ภูมิใจในพวกเจ้ามาก เสียงลมพัดเบาๆ ผ้าม่านสีขาวพลิ้วไหวตามแรงลม แสงแดดสะท้อนกับถ้วยกาแฟจนดูอบอุ่นเหมือนความรู้สึกในใจของทุกคน ยามเย็นร้านเริ่มเงียบ เสียงจักจั่นร้องคลอไปกับเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆ แม่สายดาวนั่งมองพระอาทิตย์ตก สีทองของท้องฟ้าแต้มใบหน้าเธออย่างนุ่มนวล ต้นเดินเข้ามายื่นมาลัยมะลิให้ สำหรับแม่ครับเพราะถ้าไม่มีแม่เราคงไม่มีวันนี้ แม่สายดาวรับมาลัยไว้ น้ำตาคลอเบาๆแต่รอยยิ้มกลับเปี่ยมด้วยความสุข เธอมองทั้งคู่ด้วยสายตาอ่อนโยน ความรักของพวกเจ้าคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่แม่เคยเห็น เพราะมันเติบโตจากการให้อภัยและบานจากความเข้าใจ แอนเอนศีรษะลงบนบ่าของต้น กลิ่นมะลิจากมาลัยในมือแม่ลอยปะปนกับกลิ่นกาแฟ ลมหายใจของพวกเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายส่องผ่านร้านบ้านมะลิรัก เสียงหัวเราะของทั้งสามคนก้องอยู่ในอากาศ และดอกมะลิยังคงบานอย่างอ่อนโยน เหมือนความรักของพวกเขาที่ไม่มีวันโรยราหลายปีผ่านไป บ้านมะลิรักกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนในหมู่บ้านพูดถึง ไม่ใช่แค่เพราะกาแฟหอมหรือมาลัยมะลิสดใหม่ทุกวัน แต่เพราะบรรยากาศของความรักที่ไม่เสื่อมคลายที่อบอวลอยู่ทั่วร้าน เช้าในฤดูหนาวละอองหมอกคลอเคลียยอดมะม่วง แอนยืนจัดแจกันมะลิที่โต๊ะริมหน้าต่าง กลีบขาวเล็กๆส่งกลิ่นหอมจางๆ ต้นเดินเข้ามาจากครัวถือถาดกาแฟสองแก้ว เขาวางแก้วหนึ่งลงตรงหน้าเธอ เหมือนเดิมไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่ใจมากหน่อย แอนหัวเราะเบาๆพูดแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อเหรอ ต้นยิ้มไม่เบื่อเลยเพราะทุกวันฉันยังรักเหมือนเดิม แม่สายดาวเดินออกมาจากหลังร้าน ถือพวงมาลัยมะลิที่เพิ่งร้อยเสร็จ ฟังแล้วแม่ก็ยิ้มตามเลยลูก เสียงของเธอนุ่มละมุนเหมือนเสียงเพลงที่ลอยผ่านสายลม เธอนั่งลงข้างๆทั้งคู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความสุข ตอนหนุ่มสาวแม่เคยเชื่อว่าความรักต้องเร่าร้อนต้องเต็มไปด้วยไฟ แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วความรักที่งดงามที่สุดคือความสงบที่ทำให้ใจอบอุ่น แอนวางมือบนมือแม่เบาๆแม่คือแรงบันดาลใจของเรานะ ต้นพยักหน้าใช่ครับร้านนี้เกิดขึ้นได้เพราะหัวใจของแม่จริงๆ เสียงเด็กๆวิ่งเล่นหน้าร้าน หัวเราะดังแทรกกับเสียงลม แม่สายดาวยิ้มเห็นเด็กพวกนี้ทีไรแม่ก็รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป ต้นตอบเบาๆบางครั้งอดีตก็ไม่หายไปไหนมันแค่เปลี่ยนรูปเป็นความทรงจำที่อบอุ่น ยามบ่ายแสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านขาว ในร้านมีเพียงเสียงนกกระจอกร้องและเสียงช้อนกระทบแก้วกาแฟ แอนเอนหัวลงพิงไหล่ต้น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะมีความสุขแบบนี้ เขายิ้มพลางกุมมือเธอไว้แน่น เพราะเราผ่านเรื่องยากๆมาด้วยกัน ตอนนี้ทุกอย่างเลยกลายเป็นของมีค่า แม่สายดาวนั่งมองภาพตรงหน้า หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอิ่มเอม แสงแดดกระทบกลีบมะลิขาวที่วางอยู่บนโต๊ะ กลีบหนึ่งร่วงลงบนมือของเธอ เธอยิ้มราวกับมะลินั้นกำลังบอกว่าความรักยังไม่เคยจากไป เย็นนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน ลมเย็นพัดผ่านต้นมะลิให้ไหวเบาๆแม่สายดาวลุกขึ้นยื่นมาลัยให้ลูกทั้งสอง เอาไว้แขวนหน้าร้านนะลูกเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามารู้ว่าที่นี่คือบ้านของความรัก ต้นกับแอนรับมาลัยไว้ด้วยรอยยิ้ม มือของทั้งสามคนสัมผัสกัน ความอบอุ่นแผ่ซ่านโดยไม่ต้องพูดคำใด เพราะหัวใจของพวกเขาเข้าใจตรงกันดี แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบตัวหนังสือบนป้ายไม้ บ้านมะลิรักเปล่งประกายใต้แสงอาทิตย์ เสียงหัวเราะเบาๆของทั้งสามคนลอยไปพร้อมสายลม และกลิ่นมะลิยังคงอบอวลอยู่ทั่วหมู่บ้านหลายปีผ่านไปอีกครั้ง บ้านมะลิรักยังคงหอมกรุ่นด้วยกลิ่นดอกมะลิและกาแฟ แต่วันนี้มีเสียงหัวเราะเล็กๆเพิ่มขึ้นมาในบ้าน เด็กชายตัวน้อยวิ่งเล่นรอบสวนมะลิ แก้มกลมๆแดงระเรื่อเพราะแดดยามเช้า แอนยืนมองลูกชายด้วยรอยยิ้ม ต้นเดินตามมาข้างหลังถือถ้วยนมอุ่นในมือ นี่จะเจ้าตัวเล็กดื่มนมก่อน เด็กชายยื่นมือรับแล้วหัวเราะเสียงใส พ่อครับกลิ่นมะลิหอมจังเลย ต้นยิ้มพลางลูบหัวลูกเพราะแม่ของลูกปลูกด้วยหัวใจไง แม่สายดาวนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ ถือพวงมาลัยมะลิที่เพิ่งร้อยเสร็จ สายลมพัดกลีบดอกสีขาวให้ปลิวเบาๆเธอมองภาพสามคนพ่อแม่ลูกด้วยแววตาเปี่ยมสุข ดูสิเด็กคนนี้โตขึ้นในความรักจริงๆเธอพูดพลางหัวเราะเบาๆแอนหันมายิ้มแม่ช่วยเลี้ยงเขาเหมือนหลานแท้ๆเลย แม่สายดาวตอบก็เขาคือลูกของความรักนี่นา ตอนบ่ายเด็กน้อยมานั่งตักยาย กลิ่นมะลิจากพวงมาลัยแตะจมูก แม่สายดาวยื่นดอกเล็กๆให้เขา รู้ไหมดอกนี้ชื่อมะลิเพราะมันสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ เด็กชายพยักหน้าอย่างเข้าใจในแบบของเด็ก ต้นกับแอนยืนมองด้วยความอบอุ่นในใจ เสียงหัวเราะของลูกปนกับเสียงลมทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวากว่าที่เคย เมื่อถึงเย็นแสงทองส่องทั่วสวน ต้นมะลิบานสะพรั่งกลิ่นหอมลอยคลุ้ง ต้นนั่งกอดแอนไว้แน่นข้างๆยายและลูก ชีวิตแบบนี้คือสิ่งที่ผมเคยฝันไว้ แอนเอนหัวบนไหล่เขา และเราก็สร้างมันขึ้นมาด้วยกันจริงๆแม่สายดาวพยักหน้าเบาๆบ้านหลังนี้มีหัวใจและหัวใจของมันคือความรัก เด็กชายเงยหน้ามองท้องฟ้า ยายครับทำไมพระอาทิตย์ต้องลับฟ้าทุกวัน แม่สายดาวยิ้มเพราะพระอาทิตย์ต้องพักเหมือนหัวใจคนเรา แต่ไม่ต้องกลัวนะพรุ่งนี้มันจะขึ้นใหม่เสมอเหมือนความรักของเรานี่แหละ ต้นยิ้มหอมแก้มลูกเบาๆจำไว้นะลูกบ้านนี้เกิดจากความเข้าใจและมะลิทุกดอกจะเติบโตจากความรักจริงๆเสียงหัวเราะดังไปทั่วสวน กลีบดอกมะลิปลิวตามสายลม ยามเย็นเต็มไปด้วยแสงสีทองและความอบอุ่น และทุกคนรู้ดีว่า ตราบใดที่หัวใจยังมีความรัก บ้านมะลิรักจะยังคงบานสะพรั่งเสมอ หลายปีต่อมา สวนมะลิที่บ้านมะลิรักเต็มไปด้วยดอกสีขาวสะพรั่ง กลิ่นหอมละมุนลอยไปทั่วลมยามเช้า เสียงนกร้องเบาๆคลอไปกับแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านใบมะม่วง ต้นกับแอนยืนมองสวนอยู่หน้าบ้าน ลูกชายของพวกเขามะลิชัย ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มหน้ายิ้มที่ชอบร้อยพวงมาลัยเหมือนยาย แม่สายดาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม มองทั้งสองรุ่นด้วยสายตาอบอุ่น แม่ไม่คิดเลยว่าบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยชีวิตมากขนาดนี้ เธอพูดเบาๆราวกับพูดกับสายลม ต้นเดินเข้าไปนั่งข้างๆเพราะแม่เป็นหัวใจของที่นี่ครับ แม่สายดาวยิ้มดวงตาอ่อนโยน ไม่หรอกลูกหัวใจของบ้านนี้คือความรักของพวกเจ้าต่างหาก บ่ายวันนั้น แสงอาทิตย์ส่องผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาในร้าน กลิ่นกาแฟผสมกลิ่นดอกมะลิหอมอ่อน ผู้คนในหมู่บ้านยังคงแวะเวียนมาเหมือนเคย มะลิชัยวางพวงมาลัยลงบนโต๊ะ พ่อแม่ยายผมจะดูแลร้านนี้ต่อเองนะ แอนยิ้มทั้งน้ำตาลูกทำให้แม่ภูมิใจที่สุด ต้นมองลูกชายด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง แม่สายดาวยิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายปี ความรักของเราได้เติบโตต่อแล้วจริงๆยามเย็นมาถึงอีกครั้ง ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน กลิ่นมะลิหอมฟุ้งไปทั่วสวน ทั้งสามรุ่นนั่งอยู่ด้วยกันใต้ต้นมะม่วง แอนเอนหัวบนไหล่ต้น มะลิชัยนั่งร้อยมาลัยอยู่ข้างยาย มือเหี่ยวย่นของแม่สายดาวแตะมือลูกหลานเบาๆจำไว้นะลูกความรักไม่ต้องใหญ่โต แค่ซื่อสัตย์อ่อนโยนและอยู่ตรงนี้เสมอก็พอแล้ว ลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกมะลิปลิวลอยบนอากาศ แสงสุดท้ายของวันตกกระทบป้ายไม้ที่เขียนว่า บ้านมะลิรัก เสียงหัวเราะของทั้งสามรุ่นผสมกับเสียงลม อบอุ่นนุ่มนวลและเต็มไปด้วยชีวิต กลิ่นมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ เหมือนคำสัญญาที่ไม่เคยเลือนหาย ว่าสายใยของความรัก จะยังเบ่งบานอยู่ในบ้านหลังนี้ ตลอดไป